พี่ก๊อฟรู้ไหมเงินหมื่นล้านมาจากไหน
นี่ฮะกำลังจะถามพี่ช้างมาจากไหน
เงินหมื่นล้านเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่ามีพรรคการเมืองหนึ่งอ่ะหนึ่งเอาจากพ่อค้าที่มีสัมปทานกับรัฐที่หรืองานรับงานจากรัฐที่ต้องแทงหวยจ่ายทุกการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยต้องจ่ายพรรคการเมืองนี้หนักสุดฮะ
ครับก็คืออาจจะต้องรักษาสัมปทานไว้หรือหวังสัมปทานใหม่
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ก็ยังมีประเทศเรายังต้องพัฒนาเรื่องโครงสร้างถนนสะพานการก่อสร้างอีกเยอะ
ยังอีกเยอะยังอีกเยอะ ครับ
ทางดงทางด่วนท่าเรือ
ครับ
ผู้รับเหมาอยากได้ไหม
อยากได้
นายทุนพลังงานอยากได้ไหม
อยากได้ครับ
แล้วก็พ่อค้าต่างๆที่ต้องการใบอนุญาตต้องการแก้สัญญาอยากได้ไหม
อยากได้ครับ
และก็ยังมีเรื่องของที่จะ ไปคิดทำเรื่องของผ่อนออนไลน์ เพราะเขาบอกว่าในที่สุดเนี่ยนะครับก็จะต้องเอาธุรกิจใต้ดิน
ขึ้นมาบนดิน
เนี่ยขึ้นมาบนดินพอเอามาขึ้นมาบนดินปั๊บเนี่ยทุกคนอยากได้ปัจจุบันเนี่ย เขาบอกว่า ไอ้คนที่ทำเว็บไซต์พนันเนี่ยต้องจ่ายเงินไงก็จะใต้ดินเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เว็บละ 2-3 หมื่นบาทมันมีเป็นพันเว็บเท่าไหร่
ครับอันนี้คือต่อเดือนนะ
ต่อเดือนต่อเดือน
ครับ ครับถึงร่ำรวยกันมหาศาลครับ
ถึง มันถึงคนถึงอยากไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัล เยอะนะครับเพราะมันคุม
ครับทีนี้เรื่องที่พี่ช้างเล่าเนี่ยคือมันก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นแต่ครั้งนี้มันหนักข้อเป็นพิเศษ
ครับ หนัก หนักหนักเป็นการลงขันกันเลยรู้กันหมดเลยนะครับเพราะว่า
ใช่ไหม ครับ
เขาบอกว่าอัตราการจ่ายสสเนี่ยเขาคิดจากสสเกรด A
ครับ
AA และ AAA นะ
ถือตองเอเลยนะครับ
3A 1A ถึง 3A นะครับเนี่ยเขาบอกว่าผู้สมัครเกรด A ที่อาจจะได้บ้างตกบ้างเนี่ย
ครับ
สลับได้สลับตกยังไม่แน่นอนเนี่ย
ครับ
สัก30 ล้านต่อคนเพื่อไปให้ช่วยในการหาเสียงซื้อละ
ครับ
นะครับ 2A เนี่ยได้มากกว่าตก
ครับ
แล้วหรืออาจจะได้มาตลอดแต่ มีฐานเสียงที่อ่อนนะก็อาจจะ50 ล้านแต่คนที่สมัครทุกครั้งได้ทุกครั้งไม่ตกเลยแม้กระทั่งกระแสส้มเนี่ยก็ยังเอาไม่อยู่
ครับ
เอาไปเลย 70นะฮะ
คือพวกดาวฤกษ์
พวกนี้เนี่ยเฉลี่ยคนละเอาว่า3เกรดนี่เฉลี่ย50 ล้านใช่ไหม
ใช่ครับ 50 ล้าน
50 ล้านเนี่ยต้องการ200 คนเท่าไหร่หมื่นล้าน
หมื่นล้านอ๋อคิดจากอย่างนี้ได้
คิดจากอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคิดเบ็ดเสร็จแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ เป็นที่มาว่าถ้า200 คนแล้วถ้าผิดพลาดเหลือ 150ยังมีโอกาสเป็นที่ 1อย่างน้อยก็เป็นที่2เพื่อที่จะกวาดเอาที่3มาตั้งรัฐบาลนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อันเนี้ยเราเนี่ยนะครับก็เปิดเผยเรื่องนี้มาตลอดและก็ เนชั่นเองเนี่ยครับก็พยายามที่จะ kick off เรื่องของการเลือกตั้งตั้งแต่นู่นกลางเดือนธันวาเนี่ย
ครับ
จุดแรกเนี่ยเราต้องการให้การเมืองสะอาด
ครับ
ต้องการไม่ให้มีการซื้อเสียงแต่ที่มาฟ้องประชาชนเนี่ยนะครับว่าเขาเนี่ยมีการคิดอย่างนี้เนี่ยเพื่อให้ประชาชนเนี่ยออกมา ใช้เสียงสวรรค์ของประชาชนเนี่ย
ครับ
ตบหน้าพวกซื้อเสียงสิ
ก็คือต้องออกมามากๆมากเกินกว่าที่เขาคำนวณ
ใช่ ถูกต้อง
ถูกไหมฮะ
คือเขาคำนวณว่า40 ล้านคนเราต้องมาสัก45 ล้านคน แล้วมาอย่าไปไม่เลือกใครเอาเลือกคนเลวน้อยที่สุดก็ได้
ครับ
นะครับเพราะว่าเสียงที่ใครไปคิดว่าโอ้ไม่มีใครเหมาะสมสำหรับฉันไม่มีเสียงนั้นน่ะไปช่วยการซื้อเสียง
ใช่เพราะมันเป็นเสียงทิ้งน้ำมันไม่ได้มีผลอะไรครับ
ไม่มีผลนะเพราะฉะนั้นต้องกลับไปคิดใหม่นะครับว่าเอาละถ้าเราจะต่อต้านคนโกงคนไม่ซื้อเสียงก็ซื้อไปเลือกคนที่เขาไม่ซื้อเลย
อืมครับ
อย่างน้อยเขามีความบริสุทธิ์
ใช่ครับ
นะก็อย่างนั้นนะครับ
ทีนี้มันมีอีกนิดนึงที่พี่ช้างครับก็คือเรื่องทุนที่พี่ช้างบอกว่าไปเก็บไปเรียกมาเนี่ยมันยังเหลืออีกทุนนึงคือทุนเทาใช่ไหมอันนี้ก็มีด้วย
ครับ มี
อืม
ทำไมก็จริงๆนี่ทุนเทาตั้งแต่ฝังตุ่มอะ
อ่า <laughs> ครับ
คือตอนไปเป็นรัฐบาลเป็นอะไรเงี้ยเอาเงินมาไม่เงินไม่เข้าระบบมันเทาไหม
อ่า เทาฮะก็ฝังตุ่มไว้
เก็บไว้สำหรับที่จะแบบว่า
เก็บไว้ใต้ตุ่ม
ไว้
<laughs> ครับ
ในโกดังในบ้านในห้องนี่แหละ
ครับ
เรียกว่าฝังตุ่มอะ
จริงๆพี่ช้างพูดเมื่อสักครู่เรื่องพนันออนไลน์ก็เกี่ยวข้องเหมือนกัน
เกี่ยว เข้าหมดเลยนะเพราะว่าพวกนี้เป็นเงินที่รับเงินสดๆไงไม่อยู่ในระบบ
ครับ ครับ อ่า
แล้วเวลาไปเลือกตั้งซื้อเสียงแจกเงินสส เขาโอนเงินไหม
อืม
เขาจ่ายเงินสด
โอนไม่ได้เพราะว่า
โอนไม่ได้
ตรวจสอบได้หมดครับ
เป็นเงินสดและเงินที่บอกว่าตอนหลังๆเนี่ยมันมีคู่แข่งเนี่ยเขาเวลามีอำนาจรัฐหรือว่าไม่มีอำนาจรัฐเจ้าของพื้นที่อะไรเงี้ยบางทีปล้นนะ
อืม
ปล้นแจ้งความไม่ได้ด้วย
ครับใช่ใช่
ถือว่าเงินฟรี
เคยเกิดมาหลายเคสแล้วนะครับ
นะครับ เคยเกิดมา
อืม
หลายจนกระทั่งแบบว่า บรรดาบ้านใหญ่เนี่ยสอบตกก็มี
นะฮะ
นะฮะที่ถูกปล้นและเงินศูนย์
พอโดนปล้นเงิน
ถูกนะ
เงินศูนย์ไม่ได้มีเงินไปแจกครับ
อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ตรงกับที่ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมบอกนะ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นมาพูดในเวทีของเนชั่นเนี่ย
ครับ
คุณเกรียงไกรเทียนุกูลท่านพูดว่าไงครับ
ครับบอกว่าถ้าทุนเทาเข้าไปครอบงำพรรคการเมืองแล้วต่อยอดเข้ามาเป็นรัฐบาลเป็นรัฐมนตรีก็สามารถกำหนดนโยบายประเทศได้นะฮะประเทศไทยจะเปลี่ยนเป็นสีเทาสีดำอย่างถาวรนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดครับ
ครับ
กกร.ก็คือ คณะกรรมการ ของเอกชน3 สถาบันเนี่ยนะครับได้เชิญชวนเครือข่ายภาคีทั้งภาคเอกชนสื่อการศึกษาประชาชนเข้าร่วมกันภายใต้นโยบายกกร.และเพื่อนไม่ทน
ครับ
Zero Corruption ฮะ
กลับไปฟังเสียงของคุณเกรียงไกรเทียนุกูลกันหน่อยครับ
ครับ
เรารับครั้งนี้ และใช้สิทธิ์ของเราเพื่อแก่ อามิสสินจ้างหรือว่า สิ่งล่อลวงที่อาจจะไม่มาก นะครับแต่ว่าสิ่งที่มันจะส่งผลเสียเนี่ยระยะยาว ก็คือเรื่องของการที่ว่าประเทศจะไม่ได้ พรรคการเมืองหรือนักการเมืองที่ดีมีคุณภาพ ซึ่งตรงนี้เราก็จะไม่ได้รัฐบาลที่ ได้อย่างที่เราคาดหวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าปัญหาเรื่องเศรษฐกิจวันนี้ทั้งโลกเนี่ย ก็มีหลายประเทศที่เผชิญปัญหาเดียวกัน แต่ประเทศไหนถ้าเขามีรัฐบาลที่ดีมีคนที่เก่งและเหมาะสมซึ่งผ่านการคัดเลือกมา และไม่ถูกครอบงำโดยทุนเทา ผมเชื่อว่าประเทศนั้นเนี่ยจะไปได้ และต้องเรียนนะครับว่าทุนเทาที่ตอนนี้น่ากลัวเนี่ยเราก็ทราบครับว่าทุนเทาเนี่ยมันมาจากต่างประเทศด้วย แล้วแหล่งสำคัญก็อยู่ข้างๆบ้านเรา ทุนเทาเหล่านี้มีเงินมหาศาล เงินในการเลือกตั้งครั้งนี้เขาเทได้เท่าไหร่ก็ได้ ใช้ตัวแทนของเขาที่เป็นเครือข่าย ซึ่งใช้เงินไม่มาก เท่ากับเงินที่เขามีอยู่ มันก็สามารถยึดครองประเทศไทยได้ ซึ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการ
เห็นแล้วนะว่าเห็นไหมนอกจากบรรดาเงินจากพ่อค้านักธุรกิจที่อาศัยสัมปทานรัฐยังมีเงินเทา
อืม
นะซึ่ง
ครับ
คุณเกรียงไกรก็เตือนไว้แล้วทำยังไงอ่ะ
ครับ ครับพวกนี้ไม่อั้นนะไม่อั้นนะครับ
ทำยัง ไม่อั้นเพราะว่าเขาได้มาด้วยการหลอกลวงประชาชนคือพวกท่านนั่นแหละ
ใช่ครับ
สุดท้ายเขาก็ไปได้ซื้อพวกท่านกลับมาใช้เงินนิดเดียวซื้อท่านแล้วก็ไปหลอกต่อ
ครับ สองต่อเลยนะอย่างนี้อืม
สองต่อนะครับ